อ่ะสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูนะครับ หัวเขียวนะครับ เป็นเครื่องรถพิสันนะครับ
เครื่องไอ้
ก็จากที่ระเบิดนะครับ
ตำนาน
วันนั้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะรื้อนะครับ เดี๋ยวก็จะทำใหม่ แล้วก็สเต็ปแคมใหม่นะครับ นี่ นี่เป็นไงเบี้ยวบิดได้ <laughs> นี่นะครับ เป็นสเต็ปเบี้ยวบิดได้นะครับ แต่ทีนี้จะไม่เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไปให้รถเสียคำร้องก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ผมมีแคมตัวใหม่มานะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดมาถ่วงข้อเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ รถแรงนะครับ ยังไงก็พัง
รีเทนเนอร์ขาดนะ
<laughs> รถแรง
รีเทนเนอร์ขาดนะคันนี้
ครับรถแรงไงก็พังนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ
รีเทนเนอร์ขาด
คือต้องทำใจไว้เลยนะครับ ยิ่งแรงยิ่งพังนะครับรถนะครับ อ่า นี่นะครับ ลูกสูบ เดี๋ยว อ่าจะเปลี่ยนนะครับเป็น อ่าลูกสูบ เอ็น แอล อาร์ นะครับ แล้วก็ใช้สามแหวนนะครับผม
เครื่องซิ่งเต็มพิกัด
อ่า เครื่องซิ่งเครื่องซิ่ง ก็ตัวนี้จะเป็นอ่าเก้าแปดลูกร้อยชักเก้าแปดนะครับ อ่าบอกเจ้าของเขาแล้วเขาไม่ยอมขึ้นเป็นชักร้อยนะครับ ก็เอาเอาตามนั้นนะครับ ดูวิท <laughs> ความบางนะครับนี่นะครับ นี่โป้หนึ่งนะครับ โมเล่นะครับ
บางคนก็บางกว่าพี่อีก
อืมมันคงก็บางกันนี่ไง
อืม
อ่า
แหมโปรเดียวทำเป็นมาวัดถูก
เอาแกะให้ดูเลยดิดูแคมนี่สึกไหม เดี๋ยวดูฝาสูบก่อน รถแรงนะครับ นี่ รถแรงวาวแต่แข็งนะครับ <laughs> ดีเทนเนอร์ขาดนะครับนี่
รีเทนเนอร์ขาด
โอ้โห สุดยอด แม่หัวฉีดมันรอดไปได้ไงเนี่ย นี่นะครับมาออกรูนี้นะครับผม นี่ ทะลุมาออกรูใหม่นะครับ ไอตัวนี้ก็เกือบแล้วนะครับนี่นะครับ เกือกม้าไปตัวนึงแล้วนะครับ
ดึงออกไงไว้นะครับ
ดึงได้เลย หนูหนูหนูหมุนหมุนหมุนให้ mark นะมันติดปอก
ฮะ
เดี๋ยวจะบอกสูตรการดึงอ่ะหมุนไปก่อน หมุนไปก่อน หมุนไปอีก อ่า มันติดปอก มันดึงไม่ออกแล้ว อ่า หมุนไป หมุนไปเรื่อย ค่อยค่อย อ่า
อ๋อ
สึกไหม
เฮ้ยไม่สึกเลยว่ะ
นั่นน่ะ เห็นไหม
เฮ้ยไม่สึกเลยเนี่ย
ก็เนี่ยก็ก็อย่างนี้แหละที่ใส่มาที่แรกเลย เนี่ยลูกกระทุงเหล็กกิ๊บ
ไอ้ห่าสำนักกากเกื้อนทำไมไม่สึกวะ
อ่ะดูดิ ลูกกระทุงกินไหม
โหมาเลยเนี่ย
อืมเนี่ยเหลียบกิ๊บเลยนะ
<laughs>
เป็นไงดูดิ ได้ใช่ไหม
อืมได้
แหม
ทำ ลองสี่ฝันเนี่ย
ของแท้ตามดนะครับนี่นะครับ <laughs> นี่
สี่ไม่ไหวแล้ว ติดทำงานลำบากเลยผมว่า
เอาสองฟันพ่อ
สามพอแล้ว แต่สามมันก็ไม่ติดกันสักทีอยู่นั่นน่ะ
ลูกสูบดูลูกสูบมันดิ
นั่นน่ะ
โอ้สูบเบลอเลยนี่หว่าเฮียลุง
หลุมหกสาม
แหมดูทำท่ากึ่งจะแหลมก็ไม่แหลม
โอ้มีประโยชน์ครับ
มี
เสียเวลาผมอะไรกึ่งอ่ะ
ฉันจะให้แกกึ่งอยู่เนี่ย
ผมมันทำไม่ได้อะที่ ทำได้ก็ทำไปแล้วทีเดียว
โอ้ฝีมือแกไม่ถึงสิเนี่ย
ขี้เกียจทำแบบ มันก็วิ่งเท่าเดิมอะลองแล้วอะ
นิดๆเลยสมคิด
อ่ะ อ่ะมันก็ต้องมีบ้าง
ลองเอางี้ได้อย่างเงี้ย
อ่ะนะครับ อันนี้จะเป็นตุ่มรุ่นแรกนะครับตุ่มดามนะครับดูนะครับดามแบบแหม กะแบบไม่ให้ขาดเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ
ถึงไม่รู้
อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเวลาถอดข้อแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมาให้ดูนะครับ ว่าผมจะถ่วงแบบไหนนะครับ
บทใหม่
นะดูนะครับ นี่รอยแตกนะครับจะเป็นอ่างรุ่นนี้แตกนะครับ ทันเดอร์ เฮ้ยซุปเปอร์วาลตัวนี้นะครับฝาหนานะครับ นี่ ส่วนมากก็แตกนะบางคันบางคันก็แตกผ่ามาหานี่นะครับบางคันก็แตกลงล่างนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว ตอนถอดมาถ่วงข้อนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าผมจะถ่วงยังไงนะครับแล้วก็จะถ่วงหนาถ่วงเยอะขนาดไหนนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะครับตอนนี้ก็กำลังตัดแผ่นถ่วงนะครับ นี่นะครับผมจะใช้เหล็ก หน้าสามนะครับหนาประมาณเก้ามิลนะครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวให้เลื่อยมันตัดไปก่อนนะครับแล้วก็มาดูเครื่องนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยว อ่าจะเอาข้อออกมาถ่วงก่อนนะครับ ก็ลูกสูบเดี๋ยว ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับผม เพราะว่าอ่าออกไปแล้วเหรอ นี่นะครับ ลูกสูบเก่า ยังสภาพดีนะครับพอได้นะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวผมจะลดหลุมลงนะครับเพราะว่าตรงนี้หลุมมันใหญ่มากนะครับ นี่นะครับมันทำให้ติดยากแล้วก็ เนี่ยนะครับไม่มีท้ายนะครับ หลุมใหญ่เกินแล้วก็ท้ายไม่ดีนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูฝาสูบ นี่นะครับ เป็นฝาสูบแต่ง เอ็น แอล อาร์ นะครับผม ก็เดี๋ยวนี่นะครับวาล์ว ครับวาล์วโตนะครับสี่หก สี่สิบสี่หกนะครับเป็นวาล์วเลสนะครับตัวนี้นะครับ ราคาจะแพงกว่าวาล์วสีดำนะครับ แล้วผมก็จะทำวาล์วโตนะครับผม โอ้โห นี่นะครับดูความใหญ่นะครับ อืม นี่นะครับ มันจะใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับหลอดวาล์วนะครับแต่อย่างว่ามันมันแน่นเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับ ทำให้มันไหม้แล้วละลายติดได้นะครับเพราะว่าผมเคยทำลองมาแล้วนะครับตอนนี้ผมจะให้ทำให้มันหลวมๆนิดหน่อยนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่ะโอเคนะครับขออนุญาตไปทำแป๊บหนึ่งนะครับจะทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คหัวฉีดนะครับของพี่สันก่อนนะครับว่า หัวหรือว่าปลายหัวฉีดตัวนี้นะครับมันยังโอเคอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ตัวนี้นะครับเพิ่งถอยมาใหม่นะครับนี่นะครับ อ่า เป็นตัว อัด ผู้ฉีดนะครับอัดบอลผู้ฉีดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเช็คดูนะครับว่ามัน จะโอเคหรือเปล่านะครับมันเป็นฝอยดีไหมอะไรดีไหมนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะครับ มันมีผลต่อรถเยอะนะครับสำหรับผู้ฉีดนะครับ ระหว่างฝอยกับไม่ฝอยเนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะดูนะครับดูนะครับโอ้โห แค่โยกนิดๆดูนะครับนนนน หยดปลายหัวฉีดเลยนะครับ โอ้โหถ้าพูดถึงถ้าออกระดับนี้คงไม่ต้องอัดแล้วนะมั้งครับผมดูแล้วนะครับเนี่ย อ่ะดูนะครับ โอ้ดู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 ของเขานะครับ อืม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 ดูฉีดโอ้โห แหมไหลเป็นเยี่ยวเจ้าของเลย นะครับ นี่ดูนะครับ อืม โอ้โหดูนะ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ อืมดูนะครับ อืม นี่นะครับกดล้าไม่ได้เลยนะครับนี่นะครับ หัวฉีดน่าจะอยู่ประมาณ ร้อยหกสิบร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับ ดูนะครับดู โอ้โห ถ้าแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับ น้ำมันออกปลายท่อแน่นอนนะครับ น้ำมันโซล่านะครับแต่ถ้ากดแรงๆ นี่นะครับดูครับ มันก็ฝุ่นแบบไม่ เนี่ยครับ อืม อืม โอ้โห อ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบหัวฉีดหัวใหม่ๆให้ดูนะครับว่ามันจะประมาณไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนหัวฉีดยันมาใส่ให้ดูนะครับเอาหัวฉีดที่ว่าของใหม่เลยนะครับแกะกล่องจากถุงเลยนะครับนี่นะครับ จะให้ดูเลย อ่ะนะครับ นี่หัวฉีดแท้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่ะนะครับ ดูนะครับหัวฉีดดี ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยกดนะครับ นี่นะครับนี่ดูนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่า นี่คือหัวฉีดดีนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณสองร้อยนะครับ นี่นะครับ อ่าสองร้อยปอนด์ไม่ใช่สองร้อยปอนด์หรือเขาดูยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ประมาณนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นหัวฉีดยันมา ที เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แต่นะครับ เป็นหัวฉีดแท้นะครับแต่ห้ารูนะครับเพื่อนๆท่านไหนเคยเจอบ้างไหมครับ เนี่ยมีนะครับนี่ห้ารูนะครับดูนะครับ โอ้โห เดี๋ยว น้ำมันหมด แป๊บนึงครับ จะให้ดูนะว่าห้ารูนะครับ นี่ นี่นะครับมาห้าแฉกนะครับ นี่ นี่ห้ารูนะครับฉีดแท้นะครับ อ่าโอเคครับแต่ขออนุญาตเติมน้ำมันแป๊บนึงนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ ของพี่สันนะครับอ่าใช้เป็นของ อ่า เอ็น อาร์ นะครับเป็นหัวฉีดห้ารูนะครับผม หัวฉีดแต่งนะครับ ดูก่อน อ่ะโอเคนะครับขออนุญาตเปลี่ยนหัวฉีดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวดูหัวฉีดห้ารูนะครับของพี่สันนะครับตัวใหม่นะครับ ดูนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณสองร้อย นี่นะครับ อืม <laughs> ผิดกับเมื่อกี้นะครับที่ว่าออกเป็นน้ำนะครับนี่ อืม อืมนี่นะครับ หัวฉีดดีมันจะฉีดลานี้ได้นะครับโอ้ หมาสองร้อยกว่าเดี๋ยวลดบอสหน่อยนะครับนี่นะครับ อยู่ประมาณสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบนะครับ อ่าเดี๋ยวจะลดบอลลงนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมันแข็งไปนะครับ แข็งเกินก็ไม่ดีนะครับเพราะว่ามันจะเคกนะครับเครื่องนะครับอ่ะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็เริ่มประกอบแล้วนะครับรถพิสันนะครับ ก็แคมนะครับ นี่นะครับ เป็นสูตรตัวใหม่นะครับผม อาจจะยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ไอ้ตัวนี้เราเป็นช่วงทดลองอยู่นะครับ เอาแค่พอใช้ได้นะครับ นี่นะครับ ก็แคมตัวเก่านะครับ นี่จะดู เอ๊ะแคมตัวเก่าไปไหนแล้วอะ
ตัวมัน
ฮะ อ๋อใส่ไปแล้วเหรอ เอาเอาออกเลย อ่ะนี่นะครับอันนี้จะเป็นลูกสูบนะครับ สามแหวนนะครับหลบวาล์วห้ามิลนะครับรูหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ เริ่มประกอบเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวได้ลองฟังเสียงดูนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูล้อนะครับนี่นี่ผมจะใช้นะครับ ผมจะใช้ในการลองนะครับผม อันนี้เป็นอ่า ล้อใบนะสามครึ่งนะครับ ดูนะครับสองล้อนะครับหนักนะครับน้ำหนักดูนะครับ ห้าสิบเอ็ดโลครึ่งนะครับ โอ้ ถือว่าเบามากนะครับ เพราะว่าล้อเราทั่วไปนะครับมันจะหนักประมาณสี่สิบโลนะครับต่อข้างนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะล้อตัวนี้ลองนะครับ แล้วก็ ใส่คันนู้นนะครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวยิน
อ่ะนะครับอันนี้เป็นแคมเก่านะครับนี่นะครับ ดูอันนี้อันนี้จะเป็นเบี้ยวปรับได้นะครับนี่นะครับ อันนี้ผมทำไว้สำหรับปรับนะครับ ก็ดูตัวเก่าก็ไม่สึกนะครับก็คือใช้มานานแล้วนะครับตัวนี้นะครับอ่าดูตัวใหม่นะครับอ่ะเปรียบเทียบเลย โอ้ คล้ายๆกันนะแต่ตัวนี้มันจะนั่นกว่า คล้ายๆเหมือนยอดตัวนี้มันจะมนกว่าตัวนี้จะแหลมกว่าแต่ไอ้ฝั่งนี้ ไอ้เสียนี่ มันเหมือนกัน เยอะกว่าเนาะ อ่าอ่ะโอเคเดี๋ยวไปอัดเปลี่ยนนะครับ มา ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่ก้านแล้วนะครับนี่นะครับ นี่ลูกสูบ ก็ หลบเออหลุมหลบวาล์วเนี่ยไว้ล่างนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสามแหวนนะครับ แหวนที่จะต้องใช้นะครับ ตัวกลางนะครับต้องเป็นแหวนตัวที่สามนะครับ เอาแหวนตัวที่สองถอดทิ้งไปนะครับ นี่ประมาณนี้ อ่ะขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ ลูกสูบขึ้นสุดพอดีนะครับ อ่ายุบนิดๆนะครับผม ก็เดี๋ยว อ่า ผมจะใส่ฝาสูบนะครับ อ่าฝาสูบ ก็ถอดทิ้งไว้หลายวันจัดนะครับสนิมกินนะครับผม ก็ไม่มีเวลาที่จะทำนะครับ ก็ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็เริ่มเริ่มว่างกันนะครับก็เลยอ่ามาเริ่มเคลียร์งานเก่าๆที่ว่าค้างไว้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่ง อ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตั้งวาล์วนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนน็อตใหม่นะครับเพราะน็อตเดิมมันขันบ่อยแล้ว อ่ามันฝืดนะครับมันฝืดคราวนี้มันจะตั้งวาล์วยากนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูผลของการที่ว่า ระเบิดมานะครับ ตัวตะเกียบเดิมนะครับ นี่นะครับ อ่ะผมก็ต้องเอาผมใส่ไปก่อนนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนของเขาออกไปเลยทั้งคู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝาแต่งเหมือนกันนะครับเป็นฝา เอ็น แอล อาร์ นะครับ สวยนะครับฝาใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับเพราะเราลองมาหลายคันแล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เรื่องฝาสูบนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะถอดเปลี่ยนลูกปั๊มนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นอ่าปั๊มแต่งนะครับ เจ็ดจุดแปด นะครับนี่นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวก็จะให้ดูภายในนะครับ ก็เดี๋ยวฝากนิดนึงนะครับนี่นะครับพวกท่อนะครับ อ่าใครสนใจนะครับ ท่อไอดีไอเสียแต่งนะครับของช่างตะนะครับบางระกำนะครับ สั่งที่ผมได้นะครับ อ่าชุดละสามพันห้านะครับ คือเป็นท่อคอยางนะครับอ่าแล้วก็ นี่นะครับเป็นท่อเนี่ยครับทรงนี้นะครับนี่นะครับ อ่าถ้าใครสนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับ ถ้าคิดเป็นใบก็ท่อไอดีนะครับใบละพันเก้านะครับท่อไอเสียพันหกนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ <coughs> ทักเข้ามานะครับ ก็ นี่นะครับ ลูกปั๊มหัวฉีดแต่งนะครับนี่นะครับ เอ็น แอล อาร์ นะครับ อ่า ปั๊มแต่งหัวฉีดซิ่งนะครับแรงสั่งได้คู่ใจวัยรุ่นทำนานะครับอ่านะครับ ใครสนใจลูกปั๊มหรือว่าหัวฉีดสเต็ปไหนสี่รูห้ารูสี่รูเล็กห้ารูใหญ่อะไรก็ว่ากันไปนะครับมีหมดนะครับ เขาขายอ่า พวกลูกปั๊มนะครับหัวฉีดรถไถก็มีนะครับอ่าถ้าเกิดใครสนใจก็ ทักได้นะครับอ่าสนใจแบบไหนนะครับพวกปั๊มรถไถ L อ่าสามหกอะไรพวกนี้นะครับมีหมดนะครับอ่า ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่ะนี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะแกะ นะครับ นี่นะครับแกะออกมาดูแล้วก็เดี๋ยวจะใส่นะครับเดี๋ยวก็จะได้ลองเสียงกันนะครับว่า มันจะโหดขนาดไหนนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับ ผมก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองแล้วลื่นดีนะครับเดี๋ยวผมจะปิดฝาข้างเลยนะครับเดี๋ยวได้ลองเสียงกันนะครับ อ่ะนะครับสำหรับแผ่นชิมนะครับ ผมก็จะซับอยู่ประมาณสี่แผ่นก่อนนะครับคือสตาร์ทเริ่มต้นเลยนะครับ เพราะว่ารถแคมป์พวกนี้ต้อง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 ซับหลายแผ่นอยู่แล้วนะครับเพราะว่า อ่ามันต้องตั้งอ่าเสียงเคกว่าอะไรมันเคกเกินไหมอะไรไหมแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ปั๊มแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ก็ตอนนี้ประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะติดให้ดูนะครับผมติดไปรอบนึงแล้วเพราะว่า ติดยากมากนะครับเพราะว่าเครื่องมันฝืดนะครับมันฝืดคราวนี้มาลาหมุน เหลวแรงส่งมันไม่พอนะครับแล้วโม่มันบางนะครับนี่นะครับ ก็ไม่รู้มันฝืดอะไรนะครับทีแรกหรือมันยังตึงพวก ลูกปืนหรือว่า ลูกสูบพวกนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้เมียผมถ่ายให้ก่อนอ่ะ อย่ามือไปโดนกล้อง ไปมุมกว้างหน่อย อ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดูนะครับ <laughs> ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะครับ แต่บอกได้เลยนะครับเสียงยังโหด โอ้โหไม่เอานะครับ อันนี้คือรถทำเต็มนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดใคร อยากจะได้นะครับมาดูตัวนี้ไอตัวอย่างไว้นะครับเพราะว่ามันจะลำบากหน่อยนะครับเวลาติดเครื่องนะครับ อ่ะนะครับ ดูนะครับ ไอตัวเนี้ยเราต้องรู้ใจมันนะครับเครื่องครับหมุนแล้วต้องส่งนะครับจะไปหมุนตามปกติไม่ได้นะครับ อ่านะครับถือว่ายังเดินเบาได้นะครับ แสบตาความนั้น เดี๋ยวก็ ผมจะไปลองให้ดูนะครับว่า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 มันจะวิ่งได้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลองจับ จี พี เอส ดูนะครับ ว่าแคมตัวเนี้ยผมคิดว่านะครับมันออกไปทางรอบเยอะนะครับเพราะว่าองศาที่เปิดมันเยอะนะครับ เล่นแล้วเหนื่อยเลยนะครับกว่าจะติดได้นะครับรอบแรกนะครับถึงก็ต้องเอาเครื่องนี้มาฉุดนะครับนี่นะครับ ก็ ไม่ต้องไปตกใจนะครับถ้าเกิดคนที่ที่ทำแคมพวกนี้ไปนะครับ มันจะมีน้ำมันออกปลายท่อนะครับมันไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะครับมันเป็นน้ำมันโซล่านะครับผมน้ำมันดีเซล เพราะว่าทำไมถึงออกนะครับเพราะว่า มันเผาไหม้ไม่หมด ทำไมถึงเผาไหม้ไม่หมดเพราะว่าเบี้ยว มันเตะก่อนองศาปกตินะครับอ่าประมาณนี้ นะครับ ผมจะลองนึ่งไว้สักพักนึงก่อนนะครับ แต่ควันนี่แสบตามากนะครับสำหรับรถมีแคมนะครับมันจะแสบจมูกแสบตาพวกนี้นะครับควันแบบนี้นะครับ รู้ได้เลยนะครับว่ารถมีแคมนะครับ แต่ถ้าเป็นรถเดิมๆนะครับ หรือว่ามันกินน้ำมันเครื่องมันยังไงมันจะไม่แสบตานะควันแบบนี้ครับ อ่ามันมันมีข้อ มันมีข้อเปรียบเทียบนะครับ อ่า อ่ะคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะนะครับก็อย่างที่บอกนะครับฝากด้วยนะครับ อะไรแต่ง เอ็น อาร์ นะครับความมุจิซิ่งนะครับหรือจะปอกลูกแหวนนะครับ ก็มีครบนะครับอยากจะได้แบบไหนก็ทักมาหาผมได้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะได้สเต็ปเครื่องแบบไหนนะครับ อ่าอยากจะได้เดิม อยากจะได้วาล์วโตไล่ข้างแบบไหนก็โทรมาเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ